สวัสดีคุณผู้ชมและชาว SAMP ทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาอยู่เซิร์ฟที่มีชื่อว่า Galaxy Roleplay นะครับผม ก็เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับจะเป็นเซิร์ฟเวอร์หลักที่ผมเล่นนะ แล้วก็อีกอย่างนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ผมก็เป็นการ อัดคลิปโปรโมทครั้งแรกนะครับ หากผิดพลาดประการใด หรือมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับผม เราก็มาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับผม ก็นะครับเด็กใหม่ก็จะได้อะไรบ้างครับ เริ่มต้นก็เป็น เงินสด 5,000 นะครับ แล้วก็มีพิซซ่ากับน้ำเปล่าอย่างละ 50 นะครับผม แล้วก็เด็กใหม่สามารถมารับเพิ่มตรงนี้นะครับ ก็กด N รับได้เลยนะครับ นี่ครับของขวัญเลเวล1ก็จะมีตามเลเวลนะครับ ก็เราเลเวล1แล้วก็รับ ของเลเวล1ไปนะครับ ก็จะได้เงินเพิ่มอีก 5,000 แล้วก็รถ Bobcat นะครับ ก็สำหรับคนที่เพิ่งมาใหม่แบบยังเล่นไม่ค่อยเป็นก็มาดูข้อแนะนำตรงนี้เลยนะครับผม เขาก็จะบอกเป็นวิธีการนะครับ นี่ครับก็เราควรทำยังไงบ้างครับ ก็มาอ่านกันเอาเองนะครับ ก็ต่อไปนะครับ เราก็จะได้เป็นรถ Bobcat มาแล้วใช่ไหมจากการรับของเด็กใหม่ แล้วก็เอารถ Bobcat เนี่ยครับไปทำงานได้เลยนะครับผม ก็จุดเบิกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ กด H เบิกได้เลยนะครับอุ้ยกดผิด นี่นะครับ ก็เบิกได้เลยนะครับ นี่ครับเป็นรถ Bobcat ก็เป็นรถกระบะ นี่นะครับผม ก็เทคดาวรถก็ถือว่าสวยนะครับ เทคดาวอันซ้ายมือก็จะเป็นหลอดน้ำมันนะครับ ส่วนขวามือก็จะเป็นสภาพของรถนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับผม นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นกระเป๋านะครับ ก็เวลาเปิดกระเป๋าเซิร์ฟเวอร์นี้กด Y นะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆที่บอกนะครับ ถ้าเปิดกระเป๋าก็เลือกไปที่ Inventory นะครับผม นี่นะครับ ก็ผมได้เปิดให้ดูนะครับ ก็กระเป๋าเซิร์ฟนี้ก็ ดีนะครับ ไม่เหมือนเซิร์ฟเวอร์อื่นแน่นอนครับ ก็จะมีระบบต่างๆ นะครับ ก็เซิร์ฟเวอร์นี้สามารถทิ้งของได้นะครับ ก็สามารถยูได้นะครับ ดู ซ้ายมือนะครับผม เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับผม ก็ปุ่มนี้นะครับ กดไปเพื่อเป็นการ ใช้ของนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็น drop item นะครับ เป็นปุ่มตรงกลางนะครับผม ก็หลังจากคลิกแล้วก็จะระบุจำนวนของ ที่เราจะทิ้งได้นะครับ สมมุติผมจะทิ้งสักหนึ่งอันนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นทิ้งนะครับ นี่ครับ มันจะก็ขึ้นชื่อบอก แล้วก็เป็นรูปบอกอยู่นะครับว่า ตรงนี้มี ขวดน้ำหรือของที่เราทิ้งไว้อยู่นะครับ เวลาจะเก็บก็กด Y นะครับ ไปที่กระเป๋านะครับ เห็นคำว่า pick up ไหมครับ ก็ไม่ใช่ pick up ครับ ขออภัยเป็น pick เฉยๆนะครับ ก็กดมาได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการเก็บนะครับ นี่นะครับผม ต่อมานะครับ คืออันนี้นะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นการดูบิลต่างๆนะครับผม ก็พอกดเข้าไปก็ผมก็ยังไม่มีบิลใบสั่งอยู่นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นปุ่มอันนี้นะครับ ก็กดเข้าไปก็จะเป็นการโอนเงินให้ผู้เล่นนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นปุ่มเรียกแท็กซี่นะครับผมก็กดไปนะครับนี่ มันก็จะเรียกแท็กซี่นะครับ นะครับผม ต่อมานะครับเรามาพูดถึงเรื่องหน่วยงานกันบ้างนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้รับหน่วยงานแล้วก็รับแก๊งนะครับหน่วยงานที่จะรับก็รับทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะพูดให้ฟังก็จะมี หมอช่างตำรวจแท็กซี่นะครับผมก็รับหมดนะครับก็มาสามารถติดต่อได้ที่ Discord นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้วยนะครับแก๊งก็เหมือนกันนะครับน่าจะมา3คนแก๊งฟรีนะครับก็สามารถมาติดต่อได้ที่แอดมินได้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะมาพาดู GPS Serve กันบ้างนะครับก็ ทับ GPS เลยนะครับผม นี่นะครับก็จะมีสถานที่ทั่วไปนะครับ ก็สถานที่ทั่วไปก็จะเป็นสถานจุดสำคัญต่างๆนะ ก็จะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลตลาดเมืองกลางเมืองจุดซื้อบ้าน ก็จะเป็นงานถูกกฎหมายนะครับผม ก็มาดูนะครับก็จะเป็นนี่ครับก็จะบอกเลเวลอยู่นะครับว่างานนี้คือทำได้ไหนนะครับ ก็มาหาทำกันได้นะครับผมสำหรับงานถูกกฎหมายเนาะ ต่อไปนะครับคืองานผิดกฎหมายนะครับ เป็นคำใบ้นะครับ ก็จะเป็น คำใบ้บอกนะครับให้เราไป จุดสีแดงสมมุติว่าผมแบบจะไป ทำโคเคนเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมเปิด map ให้ดูสำหรับเซิร์ฟนี้ก็จะมีเส้น GPS ด้วยนะครับผม เนี่ยครับสมมุติว่าโคเคนนะครับจุดเขาบอกเนี้ยเราก็ต้องหาจุดโคเคนอยู่บริเวณเนี้ยเป็นจุดสีแดงคือจุดบอกใบ้นะครับผม ก็ไปทำกันได้นะครับสำหรับงานดำนะครับผมครับผมก็จะเป็นเมนู status นั่นเองนะครับก็จะบอก status เลยนะครับว่าของตัวละครเราว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ต่อมานะครับเป็น donate นะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ไม่มีอาวุธ donate เลยนะครับผม ก็ชุด donate นี้ก็จะเป็นพวกแฟชั่นหมัดไฟหมัดสายฟ้านะครับผม ต่อมาครับคือ HELP นะครับ ก็จะเป็นคำสั่งช่วยเหลือต่างๆนะครับที่บอกไว้นะครับ แล้วก็ผมลืมแนะนำเด็กใหม่นะครับผมแนะนำนะครับเก็บเงินไว้นะครับ 5,000 นะครับเพื่อเอาไว้ซื้อโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์เอาไว้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็อย่างแรกครับทับ TW ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมมีโทรศัพท์เลยทับไม่ได้ แล้วก็สามารถทับดูราคานะครับเพื่อดูราคางานหรือสินค้านะครับนี่นะครับคุณไม่มีมือถือแล้วผมก็จะพาไปซื้อนะครับว่ามือถือซื้อตรงไหนนะครับก็ตัดตอนที่ผมไปซื้อเลยแล้วกันครับก็นะครับสำหรับจุดซื้อมือถือนะครับก็เป็นตลาดนั่นเองนะครับสำหรับคนมาไม่ถูกนะครับก็ ทับ GPS หรือกด Y ก็ได้นะครับไปที่ GPS เนี่ยครับ สถานที่ต่อไปครับแล้วก็นี่ครับตลาดกลางเมืองนะครับ ก็กดตกลงนะครับมันก็จะพาเรามานั่นเองนะครับ ก็นะครับสำหรับจุดพาที่พามาซื้อนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม เนี่ยครับร้านขายโทรศัพท์ก็กด H ได้เลยนะครับผม นี่นะครับก็โทรศัพท์ราคา 5,000 ครับก็ซื้อมาเลยนะครับผม นะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นร้านอาหารนะครับที่อยู่ติดๆกันนะครับ ก็จะขายเป็นพวกพิซซ่ากับน้ำเปล่านะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นจุด craft ของทำงานนะครับ ก็มากด N ดูได้นะครับ ของทำงานก็จะมีอยู่2อย่างนะครับ ก็คือ มีดแล้วก็ อะไรเบ็ดตกปลานั่นเองนะครับผม ก็สำหรับตลาดเซิร์ฟเวอร์ก็มาทำกันได้นะครับ ก็ตลาดเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีอยู่2บอร์ดนะครับ ก็ มีบอร์ดจัดอันดับกับบอร์ด ราคาตลาดนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ก็มีวิ่งล้มด้วยนะครับผมแบบกระโดดเยอะๆก็จะล้มเองนะครับ บอร์ดก็จะจัดอันดับเงินเขียวเงินแดง อันดับเงิน ที่มีเงินแดงที่สุด อันดับที่มีเงินเขียวเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็อันดับแต้มนะครับผม ต่อไปก็ราคาตลาดนะครับผม ก็มาดูกันได้ครับนี่ครับ ราคาตลาดก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะราคาถือว่าเซิร์ฟนี้เงินไม่เฟ้อนะครับผมสำหรับคนที่แบบอยากฟาร์มจริงจัง ก็มาเซิร์ฟเวอร์นี้ได้นะครับผม3คนแก๊งฟรีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดต่อไปเลยนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็น จุดอาบน้ำกับจุดนอนนะครับสำหรับคนไม่รู้นะครับว่าอยู่ไหนก็อยู่ติดตลาดเลยนะครับ ถ้ามาไม่ถูกจริงๆก็ กด Y ครับนี่ครับGPS สถานที่ทั่วไป ดูก่อนนะครับว่ามีไหมก็ ถ้ามันไม่มีครับก็มาตรงโรงพยาบาลก็ได้นะครับ ก็จะอยู่กับติดกับโรงพยาบาลเลยครับ ก็สำหรับ จุดอาบน้ำกับจุดนอนครับ ก็จะฟรีนะครับไม่เสียเงินนะครับ ตอนนี้ผมไม่ต้องการนะครับนะครับ ก็เห็นไหมเซิร์ฟเวอร์ได้ขึ้นบอกราคานะครับว่า ราคาสินค้าได้ถูกอัปเดตแล้วตรวจสอบได้ที่ตลาดกลางเซิร์ฟเวอร์หรือทับดูราคานะครับ ต้องมีโทรศัพท์ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมมาพูดต่อเลยนะครับว่า นี่นะครับห้องน้ำชายนะครับ ก็อาบฟรีเหมือนกันครับ ทุกอย่างฟรีหมดเลยนะครับผม ถ้าใครไม่นอนนะครับ ก็ ถ้าหลอดหมดเนี่ยแล้วถ้าใครไม่นอนมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนบอกนะครับ แล้วก็บวกกับหน้าเราจะส่ายนะครับ ผมก็ไม่มีภาพให้ดูนะครับ ว่ามันจะส่ายยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ผมจะพาไปดูจุดสำคัญที่ต่อไปเลยนะครับผม ผมก็ลืมบอกอีกอย่างนะครับ ก็ตรงตลาดนี้ก็จะมีจุดแจกกระเป๋าฟรีสำหรับเด็กใหม่ด้วยนะครับ ถ้าใครมาไม่ถูกก็เหมือนเดิมครับทับ GPS สถานที่ทั่วไป เลื่อนลงมาล่างๆหน่อยนะครับ นี่ครับจุดแจกกระเป๋านะครับ ที่แจกกระเป๋านะครับ นี่ก็จะขึ้นจุดแดงๆนะครับ มันอาจจะไม่ขึ้นอะไรนะครับ ก็ให้กด N นะครับ นี่นะครับมันก็จะขึ้นบอกนะครับ ว่ายินดีด้วยครับ คุณได้รับช่องเก็บกระเป๋าเพิ่มจาก8เป็น12ช่องนะครับ ไหนนะครับว่าเขาแจกจริงหรือเปล่า นะครับ นี่นะครับเขาแจกจริงนะครับ เป็น12ช่องแล้วนะครับผม แล้วก็สถานที่ต่อไปผมจะพาไปดูร้านอาหารแล้วกันนะครับผมก็ตัดตอนไปเลยแล้วกันนะครับ มานะครับก็จะเป็นร้านอาหารนะครับที่ผมได้บอกไว้ข้างต้นนะครับ ก็สามารถทับ GPS มานะครับทำไมต้องพามาดูร้านอาหารครับก็ ร้านอาหารครับมีระบบ คราฟอาหารด้วยนะครับสำหรับคน ไม่มีตังค์ ซื้ออาหารหรือว่าขี้เกียจแบบประหยัดอยากประหยัดตังอะไรประมาณนี้นะครับก็มาสามารถคราฟอาหารได้นะครับนี่นะครับ ก็จะมี2อย่างนะครับก็จะมีเนื้อวัวย่างกับน้ำส้มนะครับ ก็จะใช้อย่างวัตถุดิบเนื้อวัว5นะครับสำหรับเนื้อย่าง แล้วก็น้ำส้มก็ใช้ส้ม5ลูกนะครับผม ก็สามารถทำได้นะครับสำหรับงานพวกนี้ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเนื้อวัวเนี่ยอาจจะต้องใช้มีด ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูจุดต่อไปกันเลยครับผม นะครับก็จะเป็น จุด war zone นะครับหรือจุดซ้อมอาวุธนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับคนที่มาไม่ถูกนะครับก็ ทับ GPS หรือกด Y ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปที่สถานที่ถูกกดสถานที่ทั่วไปนะครับขออภัยนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับนี่นะครับ ที่ซ้อมอาวุธนะครับ ก็นี่ครับมันก็จะ mark พาเราไปนะครับผมต้องขออภัยที่เสียงรบกวนด้วยจริงๆนะครับผม ที่เข้าซ้อมอาวุธนะครับก็จะเสียเงิน500นะครับผม สำหรับที่ซ้อมอาวุธนี้ก็จะมีเล่นให้เล่นทุกอย่างครับมาที่ของอาวุธให้คราฟในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ นี่ครับก็จะมีอาวุธต่างๆสามารถมาซ้อมอาวุธกับเพื่อนหรือ ก่อนจะลง story ก็มาซ้อมกันได้นะครับผม ก็ผมพาไปดูจุดต่อไปเลยนะครับผม แล้วก็ผมลืมบอกนะครับถ้าจะออกก็กด N นะครับผมนี่จะเป็นการออกอีกที เราก็สามารถออกกันมาได้นะสำหรับ war zone นะครับถ้าออกมาแล้วอาวุธก็จะไม่ติดมือเรามาด้วยนะครับ ก็ถือว่าไม่เป็นการโกงอย่างหนึ่งครับนะครับผม เป็นร้าน skin นะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้าประเทศมาแล้วแบบอยากเปลี่ยน skin เลยก็ กด H เข้ามาได้เลยนะครับ รอมันโหลดสักพักหนึ่งนะครับก็ นี่นะครับก็เดิมตรงนี้นะครับผม กด H ได้เลยนะครับก็สามารถเลือก ID skin ได้นะครับว่า เราจะเอา skin ไหนนะครับผม ก็ผมจะลองใส่นี้มาดูนะ ไม่รองรับ สำหรับเซิร์ฟนี้ก็จะไม่มี skin หมุนไวให้ใส่นะครับ จะเป็นแบบ skin แบบไม่หมุนไวนะครับ ก็สามารถมาเลือกซื้อใส่กันนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้เวลาใส่ skin นะครับ กด Y ไปที่กระเป๋าครับ แตะตรง skin 1ทีนะครับให้มันเป็นขีดขาวอะ่ะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะมองเห็นหรือเปล่านะ แล้วก็กดคำว่า use นะครับ แล้วก็กดเข้าไป ก็จะเป็นการใส่ skin ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เวลาอยากถอด skin นะครับก็กด Y ไปที่กระเป๋าอีกรอบนะครับ ไปตรงอันนี้นะครับนี่ นะผมซูมให้ดูแล้วนะครับเนี่ยตรงนี้กดไปทีนึงนะครับก็จะเป็นการถอด skin ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถใส่ เหมือนเดิมได้ผมจะใส่ไปแล้วกันนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นของแต่งตัวนะครับ ก็จะมีหมวกกันน็อกนะครับ แล้วก็เป็นแฟชั่นนะครับน้องหลามตาแดงก่ำอ๋อชื่อโคตรเท่50,000 บาทเลย โอ้โห แพง ครับ ไม่มีตังค์นะครับวัยรุ่นทำกินอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะพาไปดูสถานที่ต่อไปนะครับอ้าวรถอ๋ออยู่นู่นครับจุดสาวพนักงานก็จะอยู่นี้ตามจริงอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ของผมไม่รู้ว่ามันเป็น บั๊กทางเซิร์ฟเวอร์หรือบั๊กตัวเกมผมนะครับ ก็เวลาจะทำก็กด N นะครับ กด N ได้เลย เดี๋ยวผมขอทับ GPS ใหม่ก่อน อ๋ออยู่งี้ อ๋อผมลืมอธิบายนะครับสำหรับคนที่จะมานี่นะครับทำ quest อันนี้นะครับ ก็ต้องมีชั่วโมง on มากกว่า 2 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับผมสำหรับอันนี้นะครับเป็น event นะครับ ไม่ใช่งานของเด็กใหม่นะครับ เป็น event นะครับผมก็ event ผมไม่รู้ว่าจะหมดตอนไหน แต่ผมคาดเดาว่าน่าจะสิ้นเดือนนี้ นะครับ ผมก็จะพาไปดู สถานที่อื่นแล้วกันนะครับ ที่ผมจะพามาดูก็คือ Rebel ของทางเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผม นี่นะครับก็เป็น map Rebel ของทางเซิร์ฟเวอร์นะครับก็สวยนะครับ ก็ไม่เหมือนใครนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูข้างในก่อนแล้วกัน ข้างในนะครับก็จะเป็น จุด craft อาวุธกับจุดสร้างกุญแจตู้เซฟนะครับ มาดูก่อนอันนี้คือจุด craft อาวุธนะครับ ก็สำหรับเซิร์ฟนี้นะครับ ก็จะมีอาวุธ ไม้เท้า ไม้สนุก ไม้พู ไม้เบสอ๋อสนุกกับพูอันนี้ไม่เหมือนกัน สนับมือไม้กอล์ฟแล้วก็คาตานะนะครับผม ก็สามารถเก็บของได้นะครับสำหรับคนที่จะมา craft นะครับ ก็เก็บได้ตั้งแต่ดินปืนไม้เหล็กนะครับ ก็ต่อมานะครับก็จะเป็น จุดสร้างกุญแจตู้เซฟนะครับ ก็สามารถมาดูได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะขึ้นนะครับ กุญแจตู้เซฟใช้อะไรบ้างนะครับ ก็มี iron 50 copper 50 gold 50 diamond 20 แล้วก็เงินเขียวอีก 70,000นะครับ น่าจะไม่มีเปอร์เซ็นต์แตกนะครับ ก็ข้างในก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ข้างนอกก็จะเป็นตู้เซฟนะ ถ้าผมมองทันใช่ เป็นตู้เซฟนะครับ ต้องมีกุญแจตู้เซฟก่อนแน่ ตรงไหน นะครับ ต้องมีกุญแจตู้เซฟก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับผมลืมบอกระบบหนึ่งไปนะครับ ก็ระบบเก็บของในรถนะครับ ก็ทับ TK นะครับ ก็จะเป็นการเก็บของในรถนะครับ ก็ถ้าใครจะเก็บก็กดเลือกนะครับ ก็เลือก item ได้นะ สมมติผมจะเก็บโทรศัพท์ไว้นะครับ ก็หยิบออกจากอันนี้นะครับ ก็จะเป็นการหยิบออกที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับ ถ้าผมมีโอกาสอีกนะครับ ผมก็จะมาทำคลิปเซิร์ฟเวอร์นี้บ่อยๆนะครับผม เซิร์ฟนี้นะครับ รับหน่วยงานจำนวนมากนะครับ สามารถมาสอบได้ที่ Discord นะครับ แล้วก็แก๊งสามารถติดต่อได้ที่ Discord นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปลาเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบพระคุณที่ทุกคนมาดูถึงณตอนนี้ด้วยนะครับ จะขอบพระคุณอย่างยิ่งถ้าพวกคุณกด sub ให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ